เขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะ ข้อ 1 นะครับเขาให้ f 3เท่ากับ 10 เขาให้หา f inverse ของ x เมื่อ x เป็น 10 นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็แค่เราทำไมครับ เราย้าย f ไปอีกข้าง ก็จะกลายเป็น f inverse ใช่ไหมครับพี่นกย้าย f ไปอยู่กับ 10 ก็กลายเป็น f inverse ของ 10 แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามพอดี เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น 3 ใช่ไหม เราก็ตอบได้เลยว่าเป็น 3 นั่นเองนะครับ เขาให้เราแสดงให้เห็นว่าฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g เนี่ยเป็นฟังก์ชันผกผันซึ่งกันและกันนะ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับสำหรับพี่นกนะ พี่นกแทนโดยใช้สูตรที่ 1 ก็คือสูตรนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ f inverse ของวงเล็บ fx แทนเข้าไปจะต้องได้ x นะครับ เราทำด้านในก่อนนะ เราเปลี่ยน fx เป็นอะไรครับ เป็น 3x ใช่ไหมครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับอ่ะถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เขียนอ่ะทีนี้พี่นกลืมบอกนะ ถ้าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันผกผันของ g เพราะฉะนั้นฟังก์ชันgx เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชัน f inverse x นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ f inverse x จะเท่ากับ1ส่วน 3x ใช่ไหมครับ นี่คือฟังก์ชัน f inverse x แต่ว่าในการพิสูจน์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องแทนค่า f inverse ของ 3x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนเป็น x เราก็แทนตรงนั้นด้วย 3x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น x ใช่ไหมครับ นี่ ตรงนี้เป็น x เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็วงเล็บไว้แล้วก็แทนด้วย 3x นะ เพราะฉะนั้น3กับ 3 ตัดทอนกันเห็นไหมครับ f inverse วงเล็บ fx จะต้องเป็น x เห็นไหมมันเป็น x แสดงว่าเป็นจริงถูกไหมครับทีนี้มาดูข้อที่ 2 ต่อนะ เราเปลี่ยน fx กลายเป็น f inverse นะ เราพิสูจน์โดยใช้ f inverse ของวงเล็บ fx จะต้องเท่ากับ x ใช่ไหมครับทีนี้เราดู f inverse ของ fx ก่อน เราก็ดูข้างในใช่ไหมครับ ก็คือ fx เราเนี่ยเปลี่ยน fx เป็นอะไรครับ เป็น3ลบ x วงเล็บทั้งหมดหารด้วย 5 นะโอเค ทีนี้เรามี f inverse x เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องการ f inverse ของ x เมื่อ x เป็น3ลบ x ทั้งหมดหารด้วย5ใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เราก็แทน x ด้วย3ลบ x ทั้งหมดหาร5ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น3ลบด้วย5ตามด้วย x ซึ่งเราจะแทน x ตัวนี้ด้วย3ลบ x ทั้งหมดหาร5นะครับ อะไรตัดทอนได้ก็ตัดนะ ตัวนี้5ตัด5นะครับ ก็จะเหลือ3ลบวงเล็บ3ลบ x กระจายลบเข้ามานะครับ กลายเป็นลบ3แล้วก็บวก x 3ลบ3เหลือ0ก็จะเหลือแค่ x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ย เป็นฟังก์ชันผกผันซึ่งกันและกันนะ เขาให้เราหาฟังก์ชัน ผกผันนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเช็คว่า เป็นฟังก์ชัน ผกผันได้หรือไม่ โดยการเช็คที่ฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับ แต่ว่า พี่นกอาจจะพูด แบบเร็วๆ โดยที่ไม่ได้เช็คว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ไหม นะครับ เพราะว่าพี่นกเคยพูดไปแล้วในหัวข้อก่อนหน้านั้นนะ เพราะฉะนั้นโจทย์ที่เอามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1อยู่แล้วนะครับ โอเค มาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกนะครับ เราเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y นะครับ Fx ก็คือ y นะ ก็จะเป็น x เท่ากับ 2y บวก5ข้อที่2ทำไง จัด y ให้เหลือตัวเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ย้าย5ไปลบ แล้วก็ย้าย2ไป หารกับ x ลบ5นะครับ ข้อที่3นะครับ เราก็เปลี่ยน y เป็น f inverse นะครับ เพราะฉะนั้น y ก็จะกลายเป็น f inverse x เท่ากับ x ลบ5ส่วนด้วย2นะครับ หรือหลายๆคนชอบเทคนิคลัดนะครับ แต่ว่าพี่นกไม่แนะนำให้จำก็ไม่แนะนำให้จำเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าพี่นกมีฟังก์ชัน fx ก็คือ ax บวก b นะ แล้ว พี่นกจะมีฟังก์ชัน f inverse x เป็นอะไรครับ เป็น x ลบ b หารด้วย a ถ้าพี่นกเข้าใจไม่ผิดนะ ข้อนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 1.6 ข้อที่ 3 นะ เขาให้เราหาฟังก์ชันผกผัน นะครับ อันนี้ข้อที่ 3 นะ เขาให้ fx ตัวนี้มานะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะ เราอยากจะได้ เรามี fx เราอยากจะได้ f inverse x ก็ทำเงื่อนไขธรรมดาเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y นะ fx ก็คือ y นะ พี่นกก็เปลี่ยนเป็น x โอเค ขั้นตอนที่ 2 ก็คือจัด y ให้เหลือตัวเดียวนะครับ พี่นกก็ เอา x กับ1บวก 2y เนี่ย สลับที่กันนะ มันก็จะได้แบบนี้1บวก 2y เท่ากับ5ลบ 2 y นะครับแล้วก็หารด้วย x ใช่ไหมครับ พี่นกก็เอา ตัวนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นฟังก์ชันผกผันของ เศษส่วนนะเราจะทำแบบนี้นะเราก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณก่อน แบบนี้นะมันจะเป็นแพทเทิร์นนะเราจำไปเลยว่าอ๋อ เราต้องย้ายขึ้นไปคูณก่อนคูณเลยนะก็จะได้ x 2 yx ขั้นตอน 2.1 ก็คือ ย้าย ไปคูณก่อนใช่ไหมครับ อันนี้คือพูดถึง invert ของเศษส่วนนะ หรือผกผัน ของเศษส่วนเราจะทำตามขั้นตอนนี้เป๊ะๆเลย ทีนี้เราจะสลับ x กับ y นะครับ คือย้าย มาตรงนี้ ลบ 2y ก็จะมากลายเป็นมาเป็นบวกนะครับ x ก็จะย้ายมาเป็นลบถามว่าย้ายแล้วมีประโยชน์ยังไง เราก็ทำขั้นตอนที่3ก็คือดึงตัวร่วมนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่นก พี่นกก็ดึง2แล้วก็ y ใช่ไหมครับ ตัวแรกก็จะเหลือ1ตัวที่2ก็จะเหลือ x ถูกไหมครับ หรือพี่นกจะดึงแค่ y ก็ได้นะ ก็จะเป็น y เท่าวงเล็บ2วงเล็บ 2x แบบนี้ใช่ไหมครับ ขั้นตอนตัวนี้ก็คือย้าย ไปหารนะ นี่ ก็จะได้ y เหลือตัวเดียวตามนี้นะก็คือ5ลบ x ทั้งหมดหารด้วย2บวก 2x แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนที่3เราก็คือเปลี่ยน y เป็น f inverse นะครับ f inverse ของข้อนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น5ลบ x ทั้งหมดหารด้วย2บวก 2x ดูข้อที่4นะเขาให้ f(x) มาเป็น5ลบ x กำลัง2เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ0เขาให้เราหาฟังก์ชันผกผันของตัวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเปลี่ยน y เนี่ยเป็น x นะครับ แล้วก็เปลี่ยน x เป็น y f x ก็คือ y แล้วก็เปลี่ยนเป็น x นะครับ แล้วก็ x แล้วก็เปลี่ยนเป็น y แบบนี้ ขั้นตอนที่2ก็คือเราจัดให้ y เหลือตัวเดียวนะครับ พี่นก จับลบ y กำลัง2มาอยู่ด้านซ้ายนะครับจะได้เป็นบวกนะแล้วก็ย้าย x มาลบ ทีนี้พี่นกอยากจะกำจัดรากที่2พี่นกทำไง พี่นกก็ใส่รูททั้งสองข้างแบบนี้ใช่ไหม นี่ แต่ว่าการที่เราใส่รูททั้งสองข้างเนี่ยมันจะเกิดเงื่อนไขหนึ่งขึ้นมาก็คือถ้าเกิดเรามี รูท x แล้วนะครับ รูทสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยสี่เหลี่ยมจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ตามมาก็คือ x ลบ5เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมเราก็ย้าย5ไปทำอะไร ไปลบ แล้วก็คูณลบทั้งสองข้างแล้วก็กลับเครื่องหมายมันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ ทีนี้ รูทของ y กำลังสองจริงๆจะได้ absolute y นะ เพียงแต่ว่า ด้านขวาเนี่ยเป็นค่าบวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องเขียน absolute ก็ได้นะครับก็จะเหลือแค่ y ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็เงื่อนไขก็คือ x เนี่ยจะต้องมากกว่า อาจจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะ ขั้นตอนที่3เราก็เปลี่ยน y เป็น f inverse นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ f inverse จะเท่ากับ ราก root x ลบ root วงเล็บ5ลบ x นะครับเมื่อ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะครับทีนี้เราจะพูดถึงแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่25นะครับเขาให้เราหาฟังก์ชันผกผันของ f ข้อที่3เขาให้ f x มาเป็น5บวกด้วยรากที่3ของ x นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y นะโอเค f(x) พี่นกก็เปลี่ยนให้กลายเป็นy ก็คือเปลี่ยนให้เป็น x แล้วก็ x ก็จะเปลี่ยนให้เป็น y ขั้นตอนที่2ก็คือจัด y ให้เหลือตัวเดียวนะครับ พี่นกก็เลยย้าย x เนี่ยมาอยู่กับย้าย5มาอยู่กับ x ก็คือกลายเป็น x ลบ5เท่ากับรากที่3ของ y เราอยากจะเปลี่ยนรากที่3ให้กลายเป็น y เราทำไงเราก็ยกกำลัง3ทั้งสองข้างทั้งสองข้างได้ไหม ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็ทำแบบนี้นะ ถ้าเรามี รากที่ n ของ x ยกกำลัง n แบบนี้นะ เราจะสามารถจับเท่ากับ x ได้เลย แต่ว่า ถ้าเราจับเท่ากับ x ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ n เนี่ยเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าเป็นเลขคู่จะต้องใส่ absolute เข้าไปนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ y เหลือตัวเดียวแล้ว แบบนี้ นี่ เพียงขั้นตอนที่3เราก็เปลี่ยน y เป็น f inverse ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น f inverse x จะเท่ากับวงเล็บ x ลบ5ทั้งหมดกำลัง3แบบฝึกหัดที่ 1.6 ข้อที่1นะ ข้อที่5ย่อยเขาให้ f(x) มาเป็น5บวก 2x เขาถามหา f inverse ของ10โอเคเราใช้วิธีลัดเลยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาใช้วิธีแบบ ปกตินะแต่ว่าพี่นกจะแนะนำว่าให้ใช้วิธีลัดมันจะง่ายกว่านะแล้วก็ง่ายกว่าแล้วก็มันก็จะประหยัดเวลากว่าด้วยนะครับอ่ะ เอาวิธีลัดไปก่อน พี่นกเนี่ย ต้องการที่จะย้าย นะครับ f ไปอีกข้างหนึ่ง นะครับไปเป็นอะไรครับ ไปเป็น f inverse ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ x นะด้านซ้ายด้านขวาก็จะกลายเป็น f inverse ของ วงเล็บ5บวก 2x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายมาแบบนี้นะสลับข้างกันแบบนี้ ทีนี้เราต้องการค่าอะไรกันแน่เราก็เขียนไว้ เราต้องการหาค่า f inverse ของ x เมื่อ x เป็น 10 ใช่ไหมครับ เราอยากจะทำให้ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันถูกไหมครับเราทำไง ก็ไม่เห็นยากเลยเราก็จับตรงนี้เท่ากันเลยใช่ไหม5บวก 2x เท่ากับ 10เราก็จัดให้ x เหลือตัวเดียวนะย้าย5ไปลบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ x ตัวเดียวก็คือย้าย2ไปหารก็คือได้5ส่วน2ก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็แทน x ด้วย5ส่วน2เราจะได้ f inverse กลายเป็น10นะลองดูนะ โอเคแทนเข้าไปนะ โอเคทีนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งนะ2ตัด2ก็จะเหลือ5บวก5เป็น10ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือ f inverse ของ x เมื่อ x เป็น10เราจะได้เป็น5ส่วน2นั่นเองเราก็ตอบได้เลยนะ